รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก9 7 0 9 7 0ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก970รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1และหลักที่3ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว หลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนนักจัดรายการวิทยุคลื่นคูฟาเรนไฮต์นางสาวรังรองวรรณรส และหลักรางวัลเลขท้าย2ตัวเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์รองผู้บังคับการกองสรรพวุธสำนักงานส่งกำลังบำรุงค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤษภาคม2564เลขที่ออก1 4 1 4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤษภาคม2564เลขที่ออก1 4รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1มีเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1 ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการและเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ขณะนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพใช้อุบายหลอกลวงว่ามีโควต้าสลากจำนวนมากหรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้โดยให้มีการโอนเงินเพื่อจ่ายค่ามัดจำหรือสอบถามข้อมูลทางการเงินขอเตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อนะคะหากพบเบาะแสโทรแจ้งที่หมายเลข 025289999 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และสำนักงานสลากนะคะขอเตือนตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อจองล่วงหน้าการนำสลากไปขายต่อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หรือเว็บไซต์ต่างๆเป็นการกระทำผิดเงื่อนไขสัญญาและหลักเกณฑ์การรับสลากไปจำหน่ายและขอเตือนผู้ซื้อสลากนะคะการซื้อสลากผ่านช่องทางดังกล่าวหากยังไม่ได้รับสลากมาไว้ในครอบครองเมื่อถูกรางวัลท่านอาจไม่สามารถนำสลากมารับเงินรางวัลได้ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปกครองสำนักงานอัยการสูงสุดนายพลธรรมปันตะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลัก10นายยานพัฒน์อมรชาติเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนคดีและละเมิดสำนักการสอบสวนและนิติการผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก10นะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะนักวิชาการพัสดุชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนางมนทิราคงสอนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน พันตำรวจเอกณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์รองผู้บังคับการกองสรรพวุธสำนักงานส่งกำลังบำรุงผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน นางสาวรังรองวรรณรสนักจัดรายการวิทยุคลื่นคูฟาเรนไฮต์ผู้แทนสื่อมวลชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข2ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะนายเทิดศักดิ์แก้วศรีวิศวกรชำนาญการพิเศษผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะและหมายเลขสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลข6นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย นางสาวสิรินาถแถบทองผู้อำนวยการอาวุโสการเงินบัญชีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่16พฤษภาคม2564เลขที่ออก6 8 4 5 7 9 6 8 4 5 7 9ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่1งวดวันที่16พฤษภาคม2564เลขที่ออก6 8 4 5 7 9โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ684 578 684 578และ684 580 684 580รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ2ครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล